สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกันเป็นไงนายเห็นของฉันเป็นไงเป็น้ไงรู้จักว่าโอลาฟอ่ะ
อู ย เป็น Frozen ไง Frozen
เออ Frozen นะทุกคนของผมไม่ได้ลงแค่ไฟหรอกของผมเนี่ยสวนสนุก
ไม้ของ
ของผมเขาเรียกว่าสวนสนุกมันต้องใหญ่โตอยู่แล้วหน้าตาเนี่ยผมสร้างให้เหมือนคุณเนี่ยมันหน้าตาแบบเบอร์ๆนิดนึงอะไรวะเนี่ยทุกคนดิยังไงครับเท่ปะ
มีพุงด้วย
มีวงด้วยเป็นไงไอ้น้องนี่
นี่มัน ดูของคุณหน่อยดิ
ของฉันมีชื่อว่าออติมัสพรามนี่มาดูเออมาดูดิออติมัสผมอะดูถือปืนด้วยเป็นไง
ไม่เอาสร้าง
ครับ Official
โย่ทุกคนครับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะไปแกล้งเพื่อนหรือว่าแกล้งคุณเคยะกันอีกแล้วด้วยวิธีการแข่งสร้างสุดโกงกันอีกแล้วนะโหจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ก็อย่าลืมดูคลิปให้จบกันด้วยละกันนะครับผมบอกเลยว่าสิ่งก่อสร้างครั้งนี้ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าโคตรใหญ่โตมโหฬารอย่าลืมดูคลิปให้จบกันด้วยนะครับทุกคนไปดูกันเลย let's go เฮ้ยเคยะนายแหละพร้อมจะแข่งสร้างกับฉันหรือยังวะไอ้น้อง
ฉันพร้อมละฉันเอาจริงรอบนี้ฉันจะสร้างใหญ่เท่านาย
พร้อมแล้วเหรอไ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 อนักเรียนห้องบีฮะ
ไอ้นักเรียนเอไว้เจอกัน
เออทุกคนอาจจะงงคืออะไรก็อย่าลืมไปดูคลิปซีรีส์ เอส เอ็ม พี หรือว่าโรงเรียน เอส เอ็ม พี ก็ด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าไลฟ์สดก็สามารถดูได้ตลอดเวลาเลยนะโอเคครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมสิ่งก่อสร้างแรกที่เราสร้างกันก็คือตุ๊กตาหิมะพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วไปสร้างกันเลย
พร้อมละ โอเค
โอเคทุกคนครับก่อนจะไปดูของผมให้แอบดูของเคยันหน่อยละกันเดี๋ยวดูทุกคนครับเฮ้ยทุกคนครับเขาเริ่มสร้างแล้วว่ะทุกคนครับเขาใช้เป็นคำสั่งนะฮะในการสร้างบล็อกอย่างให้มันไวขึ้นนะทุกคนครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาจะสร้างแบบอ่าเป็นชั้นๆทุกคนเออ snowman ก็จะประมาณชั้นๆนะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้สร้างแบบว่าวงกลมนะครับเขาสร้างแบบว่าเป็นแบบอ่าเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแล้วก็เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเขาทำอะไรทุกคนครับตกแต่งอะไรแน่เลยทุกคนครับสีขาวๆนะฮะเดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวลืมโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูของผมกันดีกว่านะอย่าลืมกดไลค์ด้วยทุกคนโอเคไปดูของผมกันเลยทุกคน let's go
Later.
หนึ่งสองสามมาเลยทุกคนนี่คือ snowman ของผมนะครับทุกคนอาจจะรู้จักนะฮะมันเป็นการ์ตูนที่อยู่ในเรื่องดิสนีย์นะครับมันมีชื่อว่าโอราฟนะทุกคนบอกเลยว่าโคตรน่ารักอะทุกคนดูดิวิน่ารักมากทุกคนดูครับโอ้โหประมาณนี้เลยนะฮะนี่คือตัวละครที่มีชื่อว่าโอราฟนะฮะเป็น snow แบบก็เป็นแบบ snowman อะไรประมาณนี้นะเป็นมนุษย์หิมะนะครับทุกคนบอกเลยว่าน่ารักกันจัดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างบรรยากาศให้เขากันดีกว่านะครับมันดูแบบสวยงามกว่าเดิมอะไรเงี้ยเรามาเล่นหิมะด้วยกันไหมใช่ไหมทุกคนครับที่แบบว่าเป็นเรื่องที่เขาชอบร้องนะฮะในเรื่องดิสนีย์ทุกคนอาจจะรู้จักใช่ไหมทุกคนใครรู้จักก็ลองคอมเมนต์แล้วกันนะครับไปเล่นหิมะด้วยกันไหม เนี่ยโอ้แล้วเราจะสร้างบรรยากาศให้เขาเล็กน้อยนะครับเป็นแบบอ่าแบบเป็นแบบเหมือนเราอยู่ในแบบ biome หิมะอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้โอเคเราสร้างแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงอ่าประมาณนี้แล้วก็แบบเหมือนเป็นอุโมงค์เป็นแบบที่ลอดหิมะอ่าประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยไปเล่นหิมะด้วยกันไหมฮะไปเล่นด้วยกันเปล่านะฮะโอ้โหอ้าปากด้วยทุกคนครับปากยิ้มแฉ่งเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นเป็นหิมะหน่อยละกันนี่ครับผมผมเปลี่ยนพื้นแล้วก็ให้มันเป็นแบบพวกแบบน้ำคงน้ำแข็งนะฮะแล้วก็เราก็ตกแต่งตรงหิมะเนี่ยเพิ่มเป็นน้ำแข็งประมาณนี้ให้มันดูแบบว่าหนาวเย็นเหน็บหนาวขึ้นอะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับผมเปลี่ยนบล็อกให้เป็นอ่าเป็นน้ำแข็งเล็กน้อยนะทุกคนครับให้แบบมีลูกเล่นลวดลายเพิ่มความสวยงามอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ครับตกแต่งลูกเล่นไปเลยทุกคนประมาณนี้นี่ดูปั๊บปั๊บโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราตกแต่งตรงนี้พี่นึงอ่าประมาณนี้โอเคประมาณนี้ทุกคนดูเป็นไง น่ารักโคตรๆเลยทุกคนครับดูดิแบบเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะเป็นแบบอยู่ในที่ที่มีแต่หิมะอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวแอบดูของเคยาดิเฮ้ยทุกคนครับเขาสร้างเป็น snowman ที่อยู่ใน Minecraft ไว้ทุกคนครับที่แบบว่ายังแบบอ่าไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะแบบว่ากำลังแบบเฮ้ยมันมันก็เสร็จสมบูรณ์แหละมันก็คือ snowman ใน Minecraft ประมาณนี้เลยนะฮะแต่ว่ายังไม่เสร็จเดี๋ยวรอเขาเสร็จเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันดีกว่าทุกคนครับ let's go
Later.
เฮ้ยเสร็จยังไอ้น้องเสร็จยังครับ
สลายแล้ว
เอ้ยโคตรสวยนี่มัน snowman ใน
ไง
Minecraft ปะเนี่ยอันเนี้ยใช่ปะ
นี่ไงใช่ละดูดิ
เอ้ยสร้างอย่างเจ๋งอะทุกคนเอ้ยเหมือนเหมือนจริงมากเลยเพราะว่ามันก็ใน Minecraft แบบนะมันก็แบบสี่เหลี่ยมๆใครๆก็สร้างได้อะเนาะสี่เหลี่ยมๆอะไรเงี้ยโอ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 ้ยงงงงนะงงนะแรงมาเปล่านี่เฮ้ยแต่ว่าก็แต่ว่าน่ารักแต่ว่าตามโจทย์นะทุกคนนะเพราะว่าเราให้สร้างโจทย์
โอ้ยอุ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 ้ย เจ็บนะเจ็บนะนะ
snowman golem นะฮะ snow golem นั่นแหละนะครับประมาณนี้เลย snowman ประมาณนี้ก็ได้อะประมาณนี้ครับทุกคน
ก็ขอสักร้อยคะแนนละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเต็มสิบไอ้บ้าทุกคนครับ
อะไร
ให้คะแนนเต็มสิบเคียะเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอ่ามนุษย์หิมะหรือว่าตุ๊กตาหิมะแล้วก็พิมพ์ว่าเคียะแล้วก็ให้คะแนนเต็มสิบเท่าละกันนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับผมผมให้สักแปดแล้วกันถือว่าก็สวยนะครับอืม
แล้วก็เดี๋ยว ไม่ทำทำไมทำนายสร้างตอนนั้นเหรอ
นี่ ไม่ใช่ฉันไม่ได้สร้างเลยอะไรฉันสร้างอะไรนายเห็นอะไร
ไม่เห็นละไม่เห็นละ
หมอไม่ใช่นี่นะดูนี่เป็นไงนายเห็นของฉันเป็นไง
อู
เป็นไง้ นายรู้จักตัวนี้เปล่าใช่ไหมรู้จักว่าโอลาฟอ่ะ
ใน Frozen ไง Frozen
เอ อ Frozen นะทุกคนประมาณนี้เลยนี่โอลาฟนายโดน
ไอ้โดนแดงแล้ว
โดนอีกแล้วเหรอดูฟันน่ารักมากเลยทุกคนครับเป็นไงครับฉันสร้างเหมือนไหมโอลาฟอ่ะนี่และนายดูบรรยากาศนี่มันแบบอยู่ในแบบไอโอหิมะอะไรเงี้ยแบบน้ำแข็งน้ำหนาวอะไรเงี้ยเออฮะอะไรนะ
ว่า ตีนโบ ตีนโบด้วย
เออไม่ได้โบมันเป็นแบบ texture ของมันไงเอออะไรวันนี้นะโอลาฟก็บอก
อ๋อ โอเค
ไงขยะกระจอก
นี่นี่นี่
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากเผาโอลาฟอ่ะ
ตุ๊กตาของนายสร้างของฉันไม่ได้หรอกนายกระจอกเนี่ยนี่ไม่ผมไม่ได้พูดนะโอโอลาฟบอกโอลาฟบอกเฮ้ยยาไม่ได้กันไฟไอ้น้องเออเดี๋ยวก็ไหม้กันพอดีนะไอ้ตุ๊กตานายโดนเผาไหม
ไฟเผาแม่งเลย เอ้ย ไม่อย่านะอย่านะ
นี่เขาประมาณนี้เลยทุกคนนะแบบหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะมีจมูกแครอทนะครับแล้วก็มือเนี่ยเป็นไม้นะฮะแล้วก็ตัวเนี่ยเป็นอาหิมะเลยประมาณนี้เลยแล้วก็หน้าเนี่ยเป็นโอลาฟเหมือนเหมือนในการ์ตูนมากๆเลยนะที่ผมสร้างทุกคนบอกเลยว่าเท่จะจัดเลยนะ
โอลาฟหน้าตานายดูแปลกๆ
ไม่แปลกหน้าที่จะตายโถเอ้ยเนี่ยโอเคทุกคนครับก็อย่าลืมให้คะแนนผมด้วยแล้วกันนะคะแนนเต็มสิบเท่าไหร่ก็อย่าลืมให้คะแนนด้วยแล้วกันนะครับนะเขียนว่าตุ๊กตาหิมะแซมมี่นะฮะเต็มสิบเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าเลยทุกคน let's go
Let's go let's go
โอเคครับโจทย์ต่อไปแข่งสร้างนะฮะเป็นรถไฟเหาะพร้อมไหมครับรถไฟเหาะ
ครับ อ๋อโอเคพร้อมละ
โอ้รถไฟเหาะนะครับพร้อมมาแล้วเราไปดูกันเลยทุกคนครับรถไฟเหาะ
Later.
มาทุกคนครับเดี๋ยวผมจะสร้างรถไฟเหาะประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับแต่ดูของเคยะก่อนดิทุกคนครับเฮ้ยเขาเริ่มสร้างแล้วทุกคนครับเขาน่าจะต่อรถต่อรถไฟเนี่ยน่าจะข้างล่างแล้วก็ขึ้นข้างบนแบบค่อยๆขึ้นแล้วลงเหวอะไรประมาณนี้อ่าน่าจะใช่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูของเรากันดีกว่านะครับทุกคนหนึ่งสองสามนี่คือรถไฟเหาะของผมเองทุกคนครับดูดิครับนี่คือส่วนสนุกของผมเองนะครับบอกเลยว่ามีชิงช้าสวรรค์นะฮะแล้วก็จะมีรถไฟเหาะนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวที่หลังละกันนะฮะเดี๋ยวเราของเคยะเสร็จนะครับบอกเลยว่าของผมเนี่ยสนุกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะของเคยะเขาเริ่มวางรถไฟรถไฟรถฟงรถไฟแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรารอเคยะเขาสร้างเสร็จก่อนละกันนะครับ
Later.
เคยะสร้างเสร็จหรือยังจ๊ะ
แล้วละครับ
ไหนเอ้ยอ่าอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
อ่ะเขาเรียกว่ารถไฟเหาะ
มันคือบ้านไม่ใช่เออไหนแล้วมันเข้ามาเล่นยังไงเนี่ยฮะ
นี่ฮะเข้านี่ฮะเข้านี่
ไหนนะเข้าอยู่ไหนไหน
นี่นี่นี่
เอ็งอยู่ไหนนะ
เอ๊ะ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 
อ๋อคือต้องขึ้นบนเหรอ
ชนะหนึ่ง
อ๋อต้องขึ้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะทุกคนครับโอเคไหนไหนไหนฉันขอเล่นหน่อยได้ไหมมากดเลย
ทางเข้า
โอ้โห
ไป
ทุกคนครับโอ้โห โอ้รถไฟออกโอ้ยสนุกจะมาเลยโอ้ยสนุกมาก
เข้า เร็ว เร็วเร็วเร็วเข้าเข้าโมง
โอ้ยเลี้ยวฮ่องกงเฮ้ยเย็ดสวย
โมง
เอ้ยสวยแล้วเนี่ยเอาโหแล้วกลับมาที่เดิมนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าสนุกไหมก็ได้อยู่ถือว่าได้อยู่แล้วกันนะครับในในระยะเวลาสั้นๆใช่
แล้วกลับ ไง เวลาเรามีน้อยไง ใช่
ก็ทุกคนให้คะแนนเจ็ดสิบสำหรับรถไฟเหาะเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะสำหรับผมให้ให้สองพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ถ้ามีเวลานี่ผมเอาเข้า
<laughs>
snowman ได้จริง
จริงเหรอ
เออถ้ามีเวลามากกว่านี้
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับของเคียนะรถไฟเหาะนะไม่รู้ของผมดีกว่านี่ของผมไม่ได้รถไฟหรอกของผมเนี่ยสวนสนุก
ไหนของ
เขาบอกเขาเรียกว่าสวนสนุกไอ้น้องแต่ว่าผมบอกก่อนนะครับว่าสวนสนุกผมอะมันเล่นไม่ได้นะครับแบบว่าเล่นแบบเคลียร์ไม่ได้แต่ว่าคุณอ่ะคุณต้องมาจินตนาการเอามาดูนี่อ่ะคุณเคยเห็นนี่
เฮ้ยแซมมี่เรามาเที่ยวกันเว้ย
เอออ่ะประมาณนี้นี่ครับเราไปเที่ยวกันอุ้ยนี่อันนี้น่าเป็นห้อง
เนี่ยคุณครูคุณครูปล่อยคุณครูห้องเอเขาปล่อย
อันนี้เป็นห้องอ่าน่าจะเป็นห้องไม่ไม่เป็นห้องเครื่องเครื่องจักรเฉยๆไม่เป็นไรหรอกผมแค่ทำเหมือนอ่าเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกเหมือนเหมือนวงจออะไรเงี้ยแต่ความจริงไม่มีนะฮะนี่ตรงเนี้ยคุณเคยเห็นที่แบบรถไฟที่เขานั่งตรงนี้ปะแล้วก็ตรงเนี้ยคือเก้าอี้มันจะลงแล้วแบบจะล็อกตัวเราใช่ไหม
อ๋อเนี่ยแล้วมันจะพุ่งไงไปไปเลย
อ่าที่ มันก็แบบค่อยๆไปทุกคนเห็นอันเนี้ยเปรียบเทียบเหมือนรางแล้วทุกคนนะมันเหมือนรางนะทุกคนแล้วก็มันจะค่อยๆอ่านเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูประมาณนี้ไปรถไฟประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะค่อย
มันจะค่อยๆลือ
ใช่มันจะให้เรานั่งตรงนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็ค่อยๆแบบขึ้นไปขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วก็จะแบบเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็จะดิ่งลงมาเนี่ย อะไรประมาณนี้นะฮะเอ้ยมันไปทางไหนวะเนี่ยไปทางหน้าก็ได้ทางหลังก็ได้นะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเสาแบบเหมือนเป็น
เรา
tower ด้วยนะครับเป็นสวนสนุกนะแบบว่าให้เราเนี่ยนะก็มันก็เชื่อมต่อหมดเลยนะครับทุกคนเนาะไปเชื่อมต่อหมดเลยนะทุกคนครับโอ้บอกเลยว่าโคตรเท่ดูดินี่มีแนวเหมือนเหมือนชิงช้าสวรรค์ด้วยตรงนี้เป็นไงสวนสนุกผมอะโคตรสวยอะบอกเลย
แล้วหมุนไม่หมุน
ใช่หมุนแบบ นะฮะประมาณนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวใครไม่รู้วิธีการเล่นเดี๋ยวจะขึ้นคลิปวิดีโอให้นิดนึงประมาณนี้นะครับผมจะเป็นเล่นประมาณนี้เลยนะมันจะแบบหวาดเสียวมากนะครับเดี๋ยวให้คนต่อขึ้นรูปให้ละกันให้ขึ้นวิดีโอให้ละกันเล็กน้อยนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างอันต่อไปกันดีกว่าทุกคนครับ let's go เอาล่ะเคียสิ่งก่อสร้างต่อไปก็คือมังกรครับพร้อมไหมฮะ
โอเคฮะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยเร็ว มาทุกคนครับเดี๋ยวแอบดูของเคียก่อนไปดูของผมแล้วกันนะครับไหนทุกคนครับเฮ้ยเคียเขาสร้างข้างหลังนู่นเลยทุกคนครับเป็นดำๆนะฮะหรือว่าเขากำลังจะสร้างมังกรดำหรือเปล่าทุกคนอ่าใช่ใช่มันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูของเรากันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าของผมรอบนี้นะผมเคยสร้างมังกรแบบหน้าโหดๆหลายรอบแล้วทุกคนครับรอบนี้ผมจะมาสร้างแบบมังกรแบบติ่มๆน่ารักน่ารักกันด้วยแล้วกันครับมาดูกันเลยนี่มาแล้วทุกคนครับโอ้ยโอ้ยแหลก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  นี่คือมังกรของผมครับทุกคนครับเดี๋ยวนะฮะมันยังไม่โหลดไงรอแป๊บนึงทุกคนครับนี่นี่เราเห็นแค่เท้านี่ครับทุกคนครับมังกรของผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำการปิดพื้นก่อนละกันเดี๋ยวทุกคนอาจจะงงว่ามันมันมันคืออะไรทำไมมันหายไปหมดเลยนี่เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดพื้นก่อนละกันนะครับมันเป็นมังกรที่แบบว่าเอ่อตลกดีนะฮะแต่ว่าหน้าตามันก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นทุกคนครับมันน่ารักนะฮะแต่ว่ามันดูแบบเจ๋งนะทุกคนดูนี่นี่ทุกคนครับประมาณนี้เลยเนี่ยดูดูนี่เป็นมังกรแบบ เขียวๆนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นธาตุไฟทุกคนครับดูจากหางนะครับจะเป็นหางแบบหางไฟอะไรอย่างงี้นะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันที่อ่าเคเสร็จแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำการตกแต่งเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่ามันดูแบบอ่าเรียบง่ายไปนะฮะเดี๋ยวเราแอบดูแอบดูก่อนชึบชึบโอเคไม่มีอะไรนะโอเคเดี๋ยวเรามาตกแต่งให้มันดูเท่ขึ้นกว่านี้กันดีกว่าทุกคนครับเราจะทำแบบอารมณ์เหมือนว่ามังกรตัวนี้ครับกำลังอยู่ในภูเขาลูกนึงนะครับทุกคนครับแล้วเราก็ทำการไอ้นี่ก็แบบเป็นภูเขาที่มังกรตัวนี้อยู่นะฮะรอยดำเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มังกรตัวนี้ได้ทำการเผาองหินอะไรประมาณนี้นะแต่หินมันเผาไม่ได้ใช่ไหมคนแต่ว่ามันจะแบบเป็นรอยแบบดำๆแทนอะไรประมาณนี้นะทุกคนครับเราต้องตกแต่งแบบว่าจินตนาการสำคัญกับความรู้นะฮะโอเคเราลองแบบว่าเราลองตกแต่งดูกันนะผมบอกเลยว่าน่าจะสวยนะถ้าตกแต่งเสร็จอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมทำแบบเป็นคงเป็นควันนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นรอยแบบว่ามังกรตัวนี้ทำการแบบปล่อยฟงปล่อยไฟอะไรประมาณนี้นะอาจจะเป็นควันขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้โอเคแต่ตอนนี้เราทำการตกแต่งให้มันเหมือนเราอยู่บนภูเขาอะไรสักลูกนึงนะฮะแต่ที่มังกรเนี่ยมันอยู่ได้จุดสูงสุดของภูเขาอะไรประมาณนี้นะทุกคนครับเป็นไงโคตรจินตนาการเลยทุกคนโอเคนะฮะเดี๋ยวเราทำการตกแต่งประมาณนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะบอกเลยว่าเดี๋ยวดูดูภายนอกนี้เอ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะบอกว่าแบบมังกรตัวนี้กำลังแบบว่าเหยียบหินอะไรประมาณนี้อยู่นะโอเคไม่ได้แย่เลยครับทุกคน
One hour later.
นี่ทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวกระจกตรงนี้นะครับผมมันเป็นกระจกใช่ไหมทุกคนแต่ว่าผมทำแบบอารมณ์เหมือนเป็นควันอยู่ประมาณรอบๆตัวมังกรอะไรประมาณนี้ทุกคนครับบอกเลยว่าจินตนาการรอบนี้โคตรเท่นะฮะอันนี้เป็นแบบเหมือนเป็นควันนะทุกคนครับกำลังแบบลอยมาออบล้อมมังกรนะครับทุกคนครับผมทำแบบให้มันออบล้อมมังกรนิดนึงแล้วกันนะเหมือนแบบเหมือนเป็นเอฟเฟกต์อะทุกคนเอออะไรประมาณนี้นะฮะโคตรเท่ทุกคนดูดิจะประมาณนี้เดี๋ยวนะโอเคแล้วก็โค้งมาโค้งมาหน่อยโค้งมาโค้งมาประมาณนี้นี่โค้งมาทุกคนครับโค้งมาโค้งมาอ่าประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็มาจบที่ประมาณตรงนี้อ่าจบด้วยกันครับจบด้วยกันมาจบด้วยกันเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังประมาณนี้เดี๋ยวนะโอเคนิดนึงนิดนึงเรียบร้อยทุกคนครับเป็นเอฟเฟกต์มังกรทุกคนครับเป็นควันนิดนึงอะไรประมาณนี้ไหนลองดูแบบอ่าโดยรวมภายนอกนี้ทุกคนไม่ได้แย่เลยนะเนี่ยรอบนี้นะครับโอ้โหจินตนาการบอกเลยว่ารอบนี้ก็สร้างเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของอ่าไปรีวิวทั้งหมดเลยแล้วกันนะบอกว่าเฮ้ยทุกคนครับตาเขียวตัวดำผมให้เดาเลยเป็นมังกรเขี้ยวกุดแน่เลยทุกคนให้เดานะฮะเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะสร้างเขี้ยวกุดจริงหรือเปล่านะทุกคน
Later.
เสร็จหรือยังมังกรของนายเย้ทุกคนครับนี่มันเขี้ยวกุดนี่ว่า
เคยดูเปล่า How to Train Dragon
เคยดูเลยนะครับทุกคนครับมีใครรู้จักเขี้ยวกุดบ้างพิมพ์คำว่ารู้จักหน่อยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าน่ารักชะมัดเลยน่ารักชะมัดเลยนะฮะ
ไงล่ะ
โอ้
How to Train Dragon
เฮาเทนกอนใช่ครับมันคือเขี้ยวกุดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเขี้ยวกุดนะครับโอ้ยน่ารักดีนะตัวละครนี้ผมให้สักเก้าแล้วกันเพราะว่าผมชอบเขี้ยวกุดมากเลยนะทุกคน
ไง แน่นอน
มังกรนะก็ประมาณนี้นะครับเท่มากเลยทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะมังกรพี่ขยะเต็มสิบนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูของผมกันดีกว่าไอ้น้องมันต้อง
ขอดูมังกรของ ขอดูของคุณหน่อย
มันต้องใหญ่โตอยู่แล้วหน้าตาเนี่ยผมสร้างให้เหมือนคุณเนี่ยมันหน้าตาแบบเออเบอร์เบอร์นิดนึงอะไรวะเนี่ยทุกคนดิยังไงครับเท่ปะ
มีพุงด้วย
มีวงด้วยเป็นไงไอ้น้อง
นี่มัน ไม่ใช่นี่มันโกด้วย
ผมสร้างโคตรใหญ่ทุกคนครับเป็นมังกรที่แบบมีพุงเล็กน้อยนะทุกคนแล้วแค่สังเกตว่านี่คุณดูรอยพื้นมันนะครับเป็นแบบกำลังเหยียบอยู่บนภูเขาที่มันได้พ่นไฟไปทำให้เป็นกลายเป็นอ่าหินสีดำเล็กน้อยประมาณนี้เห็นปะ
แล้วแบบแล้วแบบ หินไหมไงอะไรเงี้ย
อ่าหินไหม้อะไรประมาณนี้แล้วก็แบบควันรอบตัวมันอ่ะเป็นควันที่ออกมาจากมังกรนะเป็นควันที่แบบว่าแบบ
ว้าว
อ่าควันระเหยหรือควันแบบควันจากไฟอะไรเงี้ยเก็ตปะ
เราไปมังกรที่อยู่ในดราก้อนบอลดีนะ
เออมันก็เหมือนนะจริงนะมันก็เหมือนนะตึ๊ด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 
นี่หรือ มังกรวะไม่ใช่มังกรแล้ววะ
เทพเจ้ามังกรนะฮะอะไรประมาณนี้มันก็เหมือนนะจริงนะมันเหมือนมากเลยนะทุกคนครับเทพเจ้ามังกรนะแต่ว่าคุณลองดูผมมันดิเป็นมังกรไฟเห็นว่าดูผมดินี่เป็นมังกรไฟด้วยใช่ไหม
เออ เขาล่าง
เออร้อนแรงนะทุกคนครับผม
โอ้ผมขี่มังกร
นี่ผมผมของเจ้ามังกรตัวนี้ก็จะเป็นผมแบบเป็นไฟๆนะทุกคนครับเป็นแบบหนวดเหมือนมังกรจริงๆเลยทุกคนครับเป็นหนวดยาวๆอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตาก็แบบ
โอเคคุณเอามังกรผมไปเลยผมเอามังกรตัวนี้
ตาน่ารักฮะนายเอาตัวเฮ้ยเดี๋ยวฉันไม่เอาฉันจะเอาตัวนี้ตัวนี้มันเท่กว่าดูดิหางแบบ
อะไร วะ
หางเหมือนชามินเดอร์ในไอโปเกมอนเลยอะทุกคน
ใช่
ชามินเดอร์ประมาณนี้นะฮะแล้วก็แบบตัวเขียวๆทุกคนนะประมาณนี้บอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนให้คะแนนเต็มสิบสำหรับมังกรนี้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะยืนสองขาด้วยโคตรเท่เลยนะอย่าลืมให้คะแนนเต็มสิบด้วยแล้วกันนะทุกคนเราไปดูอันต่อไปเดี๋ยวทุกคนครับ
เออจ้ะ
let's go โอเคครับต่อไปเราจะมาสร้าง
ครับผม
Transformer หรือว่าหุ่นยนต์ยักษ์จักรกลกันโอเคไหมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
โอ้ น่าคือนะ
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูออติมัสพรามของผมดีกว่าเดี๋ยวแอบดูของขยะดิทุกคนครับเฮ้ยขยะเข้ามาสร้างใหม่เนี่ยทุกคนน่าจะนั่นป่ะน่ะดำๆตรงนั้นแน่เลยทุกคนครับเห็นว่าไกลๆอ่ะถ้าเจเลยเขาแอบปกปิดหรือว่าเขาจะรู้ว่าเรากำลังแอบดูทุกคนใช่ไหมครับเราไม่รู้นะฮะไม่รู้จะดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างออติมัสพรามของผมเลยเดี๋ยวทุกคนครับพร้อมไหมหนึ่งสองสามนี่มาเลยออติมัสพรามหรือว่า Transformer ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวทุกคนอาจจะขึ้นรูปเป็นในหนังแล้วกันสำหรับใครไม่รู้จัก Transformer นี่ขึ้นรูปประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคนครับมันเป็นเป็นในหนังนะครับทุกคนครับเป็นหุ่นยนต์แบบว่าที่แปลงร่างจากกลายเป็นรถนะครับแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ได้นะทุกคนตัวใหญ่มากๆเลยนะบอกเลยเป็นหนังโคตรสนุกผมบอกเลยก็ประมาณนี้เขาเรียกว่า Transformer นะครับประมาณนี้เลยทุกคนครับบอกเลยเท่เดี๋ยวตามันดูแปลกๆทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนตานิดนึงนะมันก็เป็นตาแบบอ่าเรื่องแสงที่ไม่โดนอ่าเป็นตานี่นั่นนี่ประมาณนี้เอออย่างนี้น่าจะดีกว่าที่ปักไฟเมื่อกี้นะเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์ในแบบสร้างเวอร์ชันเก่า หนึ่งจุดเจ็ด อะไรประมาณนี้น่าจะเก่าแล้วนะครับเลยอาจจะมีสร้างไม่สวยเล็กน้อยแต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าสวยมากเลยนะเนี่ยทุกคนเจ๋งมากเลยอ่ะเราจะแอบดูเคลียร์ได้เลยนะนี่ทุกคนเห็นนะนี่นี่ดูนะเขากำลังสร้างผมให้เดาเลยทุกคนน่าจะเป็นบับเบิลบีแน่เลยทุกคนนะเดี๋ยวขึ้นรูปนี่อันนี้คือบับเบิลบีนะครับเป็นตัวที่มีชื่อบับเบิลบีนะเป็นอยู่ในเรื่อง Transformer เหมือนกันทุกคนนะจะเป็นรถตัวเหลืองๆนะครับประมาณนี้เลยของเคลียร์เนี่ยน่าจะเป็นแบบอ่าหัวหน้าเป็นหัวหน้าสำรองแบบรองลงมานะครับแบบแบบอ่าเป็นลูกกระจอกอ่ะทุกคนแต่ของผมเนี่ยออติมัสพรามเนี่ยเป็นหัวหน้าหลักในกลุ่มหุ่นยนต์ตัวดีเลยนะฝ่ายดีทุกคนครับแต่ของเคลียร์เนี่ยเขาเป็นแบบลูกกระจอกลงมาแต่ว่าเก่งมากๆเลยแล้วก็เป็นตัวเอกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเอกอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับเคลียร์สร้างเสร็จหรือยังจ๊ะ
เสร็จแล้ว
เอ้ย
มีเพิ่ม
ไอ้อ้วน ทุกคนครับนี่คือบัมเบิลบีที่ผมให้ดูขึ้นรูปไปเมื่อกี้นะฮะแต่ว่ามันคือไอ้อ้วนเหรอเนี่ยโอ้โห
เท่มากเลยนะ
เอ้ยแต่ก็เท่นะเอ้ยแต่ล้อรถนี่เล็กมากเลยเนี่ยฉันว่านะบัมเบิลบีน่าจะขับไม่ได้ล้อรถแม่งเล็กเกิน
ตัวนี้ แค่บางครั้งมันก็มีเปลี่ยนที่อู่ไงนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับทุกคนนะประมาณนี้นะสำหรับบัมเบิลบีนะครับอ้วนเลยโอ้มีตาเป็นเพชรด้วยตาเรืองแสงนี่เติมหนวดให้นายหน่อยแล้วกัน
ไอ้บ๊อบบี้แก
นี่
บ๊อบบี้มีอายุ
นี่บัมเบิลบีมีอายุนิดนึงครับทุกคนนะประมาณนี้นะฮะ
ผมตาดีวะ
เออก็เท่เดี๋ยวก็เท่เยอะทุกคนครับให้คะแนนเต็มสิบสำหรับบัมเบิลบีเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับ Transformer ของเกียร์นะเป็นหุ่นยนต์ที่
อย่า
ก็เท่เยอะก็เท่เยอะเต็มสิบสำหรับผมผมให้หกพอนะ
มัน อ้วน
<laughs> อ้วนเกินนี่
ไอ้คุณดูของคุณหน่อยดิ
ของฉันมีชื่อว่าออติมัสพรามนี่มาดู
ไม่ออปสร้างออปติมัสเลย
เออมาดูดิออติมัสผมอะดูถือปืนด้วยเป็นไง
ที่ไม่ใช่ดาบชื่อ
เอานี่ไม่มันมีปืนอยู่มีร่างใช้ปืนด้วยนี่เป็นไงนี่มีปืนไอ้น้องเป็นไงเป็นรถแบบรถสิบล้อนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นรถสิบล้อที่แบบผ่าครึ่งมาครึ่งหนึ่งนะครับที่ไม่เติมข้างหลังนั่นแต่ว่าจะเป็นแบบเออเป็นหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้เป็นไงสู้อะไรของนายอ้วนน่ะเดี๋ยวชนะไปเลย
ผมว่าทุกคน พวกผมอะผมชนะ ใช่ผมชนไปเลย
นี่นายเข้ามาข้างในเดี๋ยวมาเข้ามามีข้างในด้วยนะเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยเขาได้เขาได้ด้วยเหรอ
เข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาดูไอ้น้องนี่นี่ตรงนี้ที่แบบมีข้างนงข้างในมีป้ายไปหมดเลยนะแบบว่าเนี่ยเนี่ยตรงไปก็จะเป็นแบบเป็นเป็นนู้นเป็นนี้เป็นนั้นไปหมดเลยนะทุกคนสามารถลงแบบข้างในได้นะลงข้างในได้ด้วยแบบ detail เยอะ
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว นายเก็บรายละเอียดขนาดนี้เลย
แน่นอนไอ้น้องนายดูข้างล่างนี่นี่ลงได้ยันเท้าของหุ่นยนต์เออขาหุ่นยนต์เลยนี่นี่นะมาดูแล้วมาดูแล้วนี่อันนี้ไม่ต้องติดหรอกผมติดไปงั้นแหละนี่สามารถเดินยันอย่างนี้เลยเป็นไงโคตรเท่ทุกคนครับเต็มสิบให้คะแนนออปติมัสพรามหรือว่าหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ผมเท่าไหร่ก็อย่าลืมให้คะแนนผมให้ไปผมผมให้สิบเลย
อ่ะ ว่า เฮ้ย อุ้ย ว้าว ยิงกลับหน้าดิ
เอ้ยยิงอะไร
<laughs> ยิงกลับนะ
ตรงฉันมีมังกรนั้นเขี้ยวกุดนายสู้ได้เหรอสำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอไปเท่านี้แล้วกันนะครับก็คราวหน้าเนี่ยอยากให้พวกผมสองคนเนี่ยมาแข่งสร้างอะไรกันต่อสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นไอเดียในอนาคตได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอ้โหแล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์เป็นครับ เอส พี ซีซั่นสามหรือว่า เอ พี High School ด้วยกันนะครับเป็นโรงเรียนแล้วก็สามารถติดตามรับ stream ได้ที่ช่องไซโครนนะครับผมบ๊ายบายครับ
ไอเด็กเขาเอ
อย่าลืมสมัครสมาชิกสามสิบห้าบาทด้วยทุกคนบ๊ายบาย